เอมมี่ซึ้งน้ำใจเป็ก สัณณ์ชัย พาแม่ฉลองวันเกิด หลังโควิดทำให้ไม่ได้ไปหาถึง 2 ปี เอมมี่ซึ้งน้ำใจเป็ก สัณณ์ชัย เอมมี่กลิ่นประทุม นักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกัน โพสต์ข้อความลง IG เอมมี่กลิ่นประทุม พร้อมกับมีข้อความว่า อยากเขียนเล่าอะไรนิดนึงนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดที่เป็นมาและที่เป็นอยู่ มันทำให้มี่ไม่ได้กลับไปเยี่ยมแม่เลย ทั้งๆที่ทุกๆปีมี่จะกลับไปหาอย่างน้อยก็ปีละครั้ง นี่ 2 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอแม่คิดถึงมากๆ และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของแม่ ด้วยความที่พี่เป็กอยู่ที่อเมริกาอยู่ตอนนี้ แกก็อุตส่าห์นัดแนะแม่ พาแม่ไปดินเนอร์ พาไปข้างนอก มีเค้ก มีร้องเพลงให้ เห็นหน้าแม่ แล้วรู้เลยว่าแม่มีความสุขมากๆ แม่บอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ไม่ค่อยได้ออกไปฉลองวันเกิดตัวเองเท่าไหร่ ก็บอกว่าแค่ได้อยู่กับพี่เป็กก็ทำให้หายคิดถึงมี่ได้บ้าง มี่อยากจะขอบคุณพี่เป็กมากๆนะคะ แบบมาก ใครหลายคนอาจจะไม่รู้มุมนี้ของพี่เป็ก แต่แกเป็นคนน่ารักมากๆ ใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้าง รักใครรักจริง และมี่รู้ว่าแกรักมี่มาก เป็นน้องรักคนหนึ่งของแกเลย I know แต่คือโคตรซาบซึ้งมากๆ ที่นอกจากจะรักมี่แล้ว แกยังรักและดูแลครอบครัวของมี่ด้วย